สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Powerqoq Channel นะครับสำหรับวันนี้เนาะ เราก็จะมาตีบอสตัวใหม่กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบหก เนาะก็จะมีบอสตัวหนึ่งเข้ามานะก็คือว่ามิวทูนะครับ เพื่อนๆก็ อาจจะรู้จักมิวทูนะครับจากอนิเมะนะครับเป็นตัวละครที่ เป็นมาสคอตอีกตัวหนึ่งที่มีความ โด่งดังมากนะครับครับก่อนที่เราจะไปตีมิวทูกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันก่อนว่ามิวทูเนี่ย แพ้ทางนะครับโปเกมอนประเภทไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะเอา บันกิรัสนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นน้องก็อดซิลล่าตัวเขียวนะบันกิรัสนะครับ สำหรับมิวทูนะครับก็จะเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับ ก็จะแพ้พวกแมลงนะนะครับแล้วความมืดแล้วก็ผีนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็จะใช้แค่บันกิรัสแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งจะใช้ท่าเป็นท่าแห่งความมืดนะครับ เพื่อที่จะชนะทางมิวทูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็สงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวอื่นนะครับ พูดตรงแล้วก็คือไม่มีนะครับ มีแค่บันกิราสอย่างเดียวเนาะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากด ตีบอสกันเลยนะครับ เจเดมาแล้วนะครับ ก็เราก็กดใช้บัตรตีบอสระยะไกลนะครับ เมื่อเพื่อนๆเชิญมาแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเชิญเพื่อนให้ครบทีมนะครับสักหกคนขึ้นไปนะครับ สำหรับเดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะขอเลือกตัวก่อนเนาะ ก็จะใช้เป็นบันกีฬาทั้งหมดนะครับ ขอพิมพ์ชื่อแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมใช้เป็นบันกีฬาทั้งหมดหกตัวนะครับ ในการล้มมิวทูหนึ่งตัวเนาะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้อง รอดูก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น ในตี้นะครับของ ตี้ของแก๊ง Powerqoq Channel นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ โอ้โหมิวทูของเรานะครับ เจอกับน้องบันกิราสนะครับ ก็กดตีรัวๆเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดมากนะครับ สำหรับท่าท่าที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นท่าครันนะครับ ก็จะเป็นธาตุความมืดนะครับ ก็จะเป็นบูทเมกาไปด้วยนะครับ การโจมตีก็จะแรงขึ้นนะครับ วันนี้เราใช้บันกิราสทั้งหมดหกตัวเลยนะครับ กดตีไปรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆ จิ้ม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 รัวๆไปเลยนะครับ ก็สำหรับมิวทูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่บอกนะ เป็นโปเกมอนที่ มีค่า stat ค่อนข้างที่จะ ยอดเยี่ยมนะครับ แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมากันแค่ สองสาม คนเนี่ยผมก็บอกเลยว่า ไม่น่ารอดนะครับ ชวนเพื่อนมาทั้งหมดทั้งหกคนเนาะในการตีมิวทูนะครับ ก็ มิวทูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อความให้ฟังนะก็เป็นโปเกมอนที่เป็นธาตุพลังจิตที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เขาจะเป็นตัวที่โด่งดังมากนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เจอมิวทูในอ่าอนิเมะนะครับโปเกมอนตอนต่างๆใช่ไหมครับ แต่นะครับในวันนี้เราก็จะมาตี มิวทูนะครับของเดือนมิถุนายนวันที่สิบหกนะครับก็คือว่าเป็น มิวทูนะครับมีร่าง shiny ด้วย shiny ก็คือเป็น อ่ามิวทูสีสีแปลกนะครับ โอเคครับกดรัวๆๆๆๆๆเลยเนาะ ก็สำหรับเจ้าบันกิรัสของผมเนี่ยได้มาจากไหนก็คือว่า ผมก็เก็บนะครับสะสมจาก อ่า โปเกมอนตัวเล็กๆนะครับร่างหนึ่งเนาะก็เก็บบอลไปเรื่อยๆเก็บ candy ไปเรื่อยๆนะครับจนอัพร่างได้นะครับ ก็กดตีไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ กดตีรัวๆไปเลยนะครับ ตอนนี้มิวทูก็เหลือเนื้ออีกนิดเดียวเนาะตอนนี้เราใช้ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ก็กดตีไปเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหหมดทีมนะครับเดี๋ยวเราจะต้องจัดตี้ทีมใหม่นะครับ เดี๋ยวชุดที่สองเนี่ยผมว่าจะขอเปลี่ยนนะครับจากที่เป็น บันกิราสเนาะเดี๋ยวขอรักษาแป๊บนึง ไม่รู้ว่าทันไหมนะครับเพื่อนๆ โอเคครับกลับเข้ามาในเกมใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวทีมชุดสองเนี่ย ใช้เป็นตัวอื่นบ้างเนาะอาจจะเป็นตัวโปเกมอนที่แบบมีท่า ธาตุแห่งความมืดนะครับสามารถจัดการได้นะครับ ก็กดตีรัวๆไปเลยนะครับ โอเคเลยนิดเดียวละ โอเคครับมิวทูก็ พ่ายแพ้กับทีมของเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ซี พี ว่าเหลือเท่าไหร่เนาะ เหลือ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆโอเคเราชนะแล้วนะครับ Your win นะครับก็จะได้รางวัลเป็นผลไม้ทองคำนะครับ candy นะครับแล้วลูกอมสีประหลาดนะครับ บัตรเปลี่ยนท่านะครับแล้วก็เป็นยาชุบชีวิตเนาะ แล้วก็ยารักษานะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปของเราวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกด ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์และก็กด ซับสไครบ์ กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Powerqoq ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ